สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูกมลรัตน์จะพาไปพบกับบทที่ 3 เรื่อง ผักสมุนไพรใบหญ้ามีค่าทั้งนั้นนะคะ ซึ่งบทนี้จะเป็นบทที่ตรงกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราเลยค่ะคำว่าสมุนไพรคืออะไร เดี๋ยวเราก็จะตามไปดูนะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนไปอ่านล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอที่สรุปเนื้อหาให้นักเรียนได้ชมเพิ่มเติมเพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมแล้วนักเรียนไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
การอ่านในใจบทเรียนเรื่อง ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น บทนี้มีคุณค่า พืชผักหญ้าน่าเรียนรู้ สมุนไพรลองใช้ดู เศรษฐกิจชู ความพอดี สระอะ ออกเสียงต่าง หนักเบาบ้าง ประวิสัชนี ไม้ยมก อ่านอีกที เห็นตัวนี้อ่านซ้ำๆ สวัสดีครับน้องๆ ได้ฟังบทกลอนเพราะๆกันไปแล้ว น้องๆพอจะรู้ไหมครับ ว่าวันนี้พี่มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรมาฝากน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น น้องๆคนใดยังไม่เข้าใจเรื่องการอ่านในใจ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่กระพริบอยู่ด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดรู้และเข้าใจเรื่องอ่านในใจเป็นอย่างดีแล้ว เรามาฟังเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นพร้อมๆกันเลยครับ เด็ก3คน พิมพ์ ท็อป และปุ๊ก ได้ไปเข้าชมสวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้านกับขบวนรถพ่วงนำเที่ยว โดยมีพี่กิ่งและพี่วิน ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้ใช้เวลาว่างในวันหยุดทำงานพิเศษเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยว สวนแห่งแรกที่ผ่านคือ สวนผักนานาชนิด ทั้งผักใบสีเขียว สีแดง โดยเฉพาะผักสีเขียวมีโภชนาการสูงมาก ต่อมาจะเป็นสวนส้มนานาชนิด รสเปรี้ยวของส้มให้วิตามินซี ต่อจากสวนส้มก็เข้าสู่ป่าไผ่ ซึ่งจัดว่าเป็นป่าชนิดหนึ่ง มีประโยชน์หลายประการ ทั้งนำมาทำเป็นอาหาร สร้างที่อยู่อาศัย และยังนำไปจักสานเป็นของใช้ได้อีก นอกจากนี้ยังมีอาคารปลูกพืชไร้ดิน ให้อาหารโดยใช้สารละลายน้ำกับธาตุอาหารที่เหมาะสม ควบคุมด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะก็สามารถปลูกพืชได้ และสวนสุดท้ายที่รถผ่านคือสวนฟักทอง เป็นผักสีเหลืองที่ให้วิตามินเอ บำรุงสายตาและบำรุงฟัน เด็กทั้งสามได้ชมสวนเกษตรกรรมพืชผักพื้นบ้าน นอกจากได้รับความสนุกสนานแล้ว ยังได้รู้ถึงคุณค่าของพืชผักต่างๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารเลี้ยงประชากรโลกแล้ว ยังเป็นสมุนไพรใช้ทำยารักษาโรคต่างๆได้อีก เด็กๆจึงรู้ว่าผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ได้ฟังเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นกันไปแล้ว ได้รู้จักคุณประโยชน์ของพืชผักต่างๆ มากมายเลยใช่ไหมครับ น้องๆ คนใดอยากฝึกการอ่านในใจเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ได้ฟังเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ต่อไปเรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันนะครับ สิ่งที่ได้จากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นคืออะไร สิ่งที่ได้จากเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น ได้รู้จักพืชผักพื้นบ้านและสารอาหารที่อยู่ในผักแต่ละชนิด ว่ามีคุณประโยชน์มากมายเพียงใด ได้รู้จักนวัตกรรมใหม่ๆในการปลูกพืช เช่น การปลูกพืชไร้ดิน เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันนี้ได้รับความรู้เรื่องพืชผักกันมามากมายเลยใช่ไหมครับ วันนี้น่าเสียดายจริงๆ เวลาได้หมดลงแล้ว ในครั้งหน้าพี่จะกลับมาพบกับน้องๆใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้น นักเรียนคงจะทราบแล้วว่าคำว่าสมุนไพรคืออะไร ซึ่งสมุนไพรตัวเด่นๆที่ในปัจจุบันนักเรียนอาจจะได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรนั่นเองนะคะ ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์สามารถรักษาไข้ได้นะคะ ให้นักเรียนสำรวจ รอบๆบ้านนะคะว่าในบ้านของนักเรียนมีสมุนไพรอะไรบ้าง แล้วบอกคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ